ดัชนีตลาดหุ้นไทยภาคเช้าวันศุกร์สุดสัปดาห์แบบนี้นะคะ ปรับตัวลดลงในทิศทางเดียวกันกับตลาดหุ้นในภูมิภาค ส่วนหุ้นสหรัฐปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมาส่วนใหญ่ปรับเพิ่มขึ้นค่ะ โดยถึงแม้ว่าตลาดจะกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ตึงเครียดในยูเครน แต่ก็ยังมีปัจจัยหนุนจากรายงานผลประกอบการของบริษัท Apple นะคะทำให้ปิดตลาดเมื่อวานนี้ดัชนีดาวโจนส์ปิดที่ 1,600 ขออภัยค่ะ 16,501.65 จุดค่ะ NASDAQ เพิ่มขึ้นมา 21.37 จุด ปิดที่ 4,148.34 จุด และ S&P 500 เพิ่มขึ้นมา 3.22 จุด ปิดที่ 1,878.61 จุด ฝั่งตลาดหุ้นเอเชียเคลื่อนไหวอย่างผันผวนในช่วงเช้าวันนี้ค่ะ ดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดตลาดเพิ่มขึ้น 90.58 จุด แตะที่ 14,495.57 จุด ห่างเสงตลาดหุ้นฮ่องกงร่วงลงหนักถึง 308 จุด ปิดภาคเช้าที่ 22,254.80 จุดค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้ปิดตลาดภาคเช้านะคะ ดัชนีปรับตัวลดลงไป 4.36 จุด อยู่ที่ 1,418.31 จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 15,198.81 ล้านบาท ด้านราคาน้ำมันดิบที่ตลาดไนเม็กซ์ของสหรัฐปรับเพิ่มขึ้น 50 เซนต์มาอยู่ที่ 101.94 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ขณะที่น้ำมันดิบเบรนท์พุ่งขึ้นมา 1 ดอลลาร์ 22 เซนต์ปิดที่ 110.33 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ส่วนราคาทองคำในประเทศเช้านี้ปรับ 2 ครั้งนะคะ รวมราคาขึ้นมา 100 บาท โดยทองคำแท่งรับซื้อคืนอยู่ที่บาทละ 19,700 บาท ขายออกบาทละ 19,800 บาท ส่วนทองรูปพรรณขายออกบาทละ 20,200 บาท